เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาในกลุ่มเปราะบางใน3กลุ่มกันนะครับก็คือกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วก็เด็กแรกเกิดที่ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับตามที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้มีมติเห็นชอบให้จ่ายเงินเยียวยาใน3กลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็คือจ่าย เดือนละ 1,000 บาทเป็นเวลา3เดือนหรือได้รับเงินคนละ 3,000 บาทนะครับโดยล่าสุดเนี่ยมีข้อสงสัยว่าจะต้องลงทะเบียนใหม่หรือไม่นะครับแล้วก็จะเริ่มมีการจ่ายเงินงวดแรกเนี่ยเมื่อใดเรามาดูความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องนี้กันนะครับ ล่าสุดเนี่ยวันที่ 17 มิถุนายนนะครับนางพัชรีอารยกุลรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมในฐานะโฆษกกระทรวงการพัฒนาสังคมได้แถลงในประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับซึ่งเงื่อนไขทั้ง3กลุ่มเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์การช่วยเหลือเยียวยาจากมาตรการเยียวยาของกระทรวงการคลังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงแรงงานนะครับก็คือในเรื่องของ ประกันสังคม โดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้มีรายได้น้อยและอยู่ในครอบครัวที่ประสบภาวะทางเศรษฐกิจซึ่งได้รับผลกระทบจากภาวะว่างงานของสมาชิกในครอบครัวที่เป็นกำลังแรงงานนะครับและนอกจากนี้เนี่ยกลุ่มเป้าหมายดังกล่าวเป็นกลุ่มที่อยู่ในฐานข้อมูลของกระทรวงพัฒนาสังคมณวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 ซึ่งได้รับเงินอุดหนุนรายเดือนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงทำให้กลุ่มเป้าหมายทั้ง3กลุ่มนี้นะครับไม่ต้องลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือเยียวยาตามมาตรการนี้นะครับแล้วก็อย่าหลงเชื่อผู้ไม่หวังดีหลอกให้ไปลงทะเบียนใดๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเน้นย้ำนะครับว่า กระทรวงการพัฒนาสังคมมีข้อมูลใน3กลุ่มนี้อยู่แล้วไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนการจ่ายเงินในกลุ่มดังกล่าวเนี่ยนะครับได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับในเบื้องต้นเนี่ยจะต้องยืนยันในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งซึ่งหากเริ่มจ่ายได้ทันนะครับภายในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยนะครับก็จะได้รับ 2,000 บาทนะครับก็คือเป็นของเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายนนะครับรับคนละ 2,000 ไปก่อนนะครับส่วนการจ่ายเงินในรอบที่2เนี่ยก็จะเป็นของเดือนกรกฎาคม 2563 จำนวน 1,000 บาท โดยการจ่ายเงินเนี่ยเขาจะจ่ายผ่าน 2 ช่องทางนะครับ ก็คือ1เนี่ยกรมบัญชีกลางเขาจะโอนเงินช่วยเหลือเยียวยาโดยตรงไปยังบัญชีของธนาคารของกลุ่มเป้าหมายที่เคยได้รับเงินอุดหนุนรายเดือนผ่านบัญชีธนาคารอยู่เดิมเนี่ยนะครับ ก็คือในเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเขาก็โอนเข้าบัญชีอยู่แล้วนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ขอรับเงินผ่านบัญชีผู้พิการที่ขอรับเงินผ่านบัญชีตรงนี้เขาจะโอนโดยตรงเข้าบัญชีเลยนะครับ และในวิธีที่2ก็คือเขาจะโอนเงินไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะนำเงินเนี่ยไปจ่ายเป็นเงินสดให้กับกลุ่มเป้าหมายที่รับเงินอุดหนุนเป็นรายเดือนเป็นเงินสดนะครับที่ท่านได้รับอยู่เดิมทุกเดือนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คาดว่านะครับถ้าจ่ายได้ทันภายในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยท่านจะได้รับไปก่อนเลย 2,000 บาทนะครับ และก็จะจ่ายรอบ2ในเดือนกรกฎาคมอีก 1,000 บาทเป็น 3,000 บาทนะครับโดยวันนี้นะครับท่านไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่แต่อย่างใดนะครับวันนี้รอติดตามว่าเขาจะมีการโอนเงินวันไหนนะครับแล้วก็มีการเบิกจ่ายเงินเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับและนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องของมาตรการการช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบางคนละ 3,000 บาทนะครับให้เดือนละ 1,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ